สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ นี่นะฮะเห็นไหมครับ จะพาทุกท่านนะครับ มาชมพระผงรูปเหมือนนะครับ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านปราจีนบุรีนะครับผม นี่นะครับผมสำหรับพระผงรุ่นนี้นะฮะจากข้อมูลที่ผมได้มานะครับผม อ่าผสมผงเถ้าอังคารนะครับของหลวงปู่เอียนะครับผม อ่าหลวงพ่อสมจิตนะครับศิษย์เอกของท่านนะฮะสร้างถวายหลังจากหลวงพ่อเอียนะครับ ท่านมรณภาพนะครับผม นี่นะฮะ อ่าสำหรับวัตถุมงคลนี้นะครับ ไม่ทันหลวงพ่อเอียนะครับผม แต่ที่สำคัญนะครับ มีผงเถ้าอังคารนะฮะของหลวงพ่อนะครับอ่าที่อยู่ในองค์พระองค์นี้นะครับผม นี่นะฮะ อ่าเห็นไหมครับ นี่นะฮะ โอเคครับไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ เรามาลงกล้องชมรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับ อ่านี่จะเป็นเนื้อหามวลสารนะฮะ นี่หน้าท่านนะครับ สำหรับพระองค์นี้นะฮะก็ อ่า โดนจับมาช้ำหน่อยนึงนะฮะจากจากที่ผมเห็นมานะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับเนื้อหามวลสารนะครับ มีเกศาของท่านด้วยนะครับเห็นไหมครับ นี่นะมีเกศาด้วยนะครับ อ่าแล้วก็มีอักขระนะครับ น่าจะคำว่าพุทโธนะฮะ นี่นะครับ ด้านล่างนะฮะด้านล่างก็จะมีคำว่า หลวงพ่อเอียนะครับ นี่ ตัวหนังสือคมชัดเลยนะครับเนื้อหามวลสารก็ จัดจ้านนะครับเห็นไหมครับ นี่นะฮะ นี่รู้สึกว่าจะเป็นคราบปลวกหรือเปล่าครับ อ่าน่าจะ วางไว้นานนะครับสำหรับพระองค์นี้นะจากข้อมูลที่ได้มานะครับก็น่าจะจัดสร้างนะครับหลังหลวงพ่อเอียมรณภาพนะครับ ก็คือประวัติหลวงพ่อเอียนะฮะ ท่านเกิดวันที่เก้านะครับพฤษภาคมนะฮะปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับและท่านก็มามรณภาพนะครับในวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะฮะปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับผม นี่นะฮะพระองค์นี้ก็น่าจะจัดสร้างนะราวๆปีสองกว่านะครับ หลังจากหลวงพ่อเอียมรณภาพนะ ก็ประมาณปีสองสองนะครับ นี่นะ อ่าขอบก็จะฟูๆแบบนี้เลยนะครับ นี่รายละเอียดนะเนื้อหามวลสาร ชัดเจนนะครับ เนี่ยเรามาชมดูด้านหลังกันครับ นี่นะด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับ ตรงกลางก็จะเป็น ตัวอะนะครับ นี่นะแล้วก็มียันนี่ด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ สวยงามมากๆเลยนะครับ อ่าแล้วก็มีคำว่า อะระหังนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับตัวยันนะฮะ วัดบ้านด่านนะฮะ ปราจีนบุรีนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ อ่า สังเกตนะฮะ คำว่าบุรีนะ คำว่าลีนะครับ เขาก็จะแยกออกมาเลยนะครับ คมๆเลยนะ เห็นไหมครับ นี่นะ แบบนี้นะครับ นี่นะฮะ เนื้อหามวลสารนี่นะฮะ ส่วนใหญ่นะครับ พระรุ่นนี้นะครับ จากข้อมูลที่ได้มานะ ก็จะลานๆแบบนี้นะฮะ เนื้อเขาก็จะพองๆแบบนี้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ นี่นะ เนื้อก็จะแตกๆออกแบบนี้นะฮะ เห็นชัดไหมเอ่ย นี่นะครับ นี่นะฮะ นี่ฮะ เห็นไหมครับ สวยงามมากๆเลยนะฮะ นี่นะครับ อ่า รู้สึกว่าจะมีอีกพิมพ์หนึ่งด้วยนะฮะ อีกพิมพ์หนึ่งก็แขนตรงนี้เขาก็จะห่างๆนิดนึงนะครับ อ่า แต่ที่เห็นบ่อยๆเลยคือพิมพ์แขนหุบแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดสับตะไคร้เป็นกำลังใจให้กันนะฮะ อ่ะ ก็กด อ่ะ แล้วก็ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะ สำหรับพระรุ่นนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ นี่นะครับ ก็ฝากติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับผม